จัว จัวน้อย เน่นอยู่นี่เขาเอิ้นจัว แม่นบ่พี่เนนอยู่นี่เขาเอิ้นจัวแม่นบ่ครูบา อยู่นี่เขาเอิ้นเนนครับว่าจัวนะฮะจัว จัวน้อย ยังตาเพิ่นมาจากนครพนม ตามมาจากนครพนมฮะ นครนึกกันบ่นะกะ โอ้มาจากนครหลวงเวียงจันทน์โอ้ กลับมื้อนี้บ่ กลับมื้อนี้เนาะ โอ้4 วันแล้ว <laughs> บ่โอ้นึกว่าไปต่อ <laughs> ไปมาแล้วหนองเขียวมาแล้วเนาะสวยวะกำลังจะไปวันนี้ สวยเนาะ โอเค
ใส่
นะฮะก็เป็น ใส่บาตรข้าวเหนียวนะครับใส่บาตรข้าวเหนียวเป็นกิจกรรมช่วงเช้าๆนะครับ ที่กิจกรรมทำบุญนะฮะกิจกรรมทำบุญตื่นเช้ามากอะเอ็ดบุญนะครับ ด้วยการใส่บาตรนะฮะมีญาคู่มีจัวน้อยจัวน้อยนะฮะจัวน้อยก็คือ เป็นเนนนะฮะเนนน้อย เรียกว่าจัวน้อย กับบรรยากาศเช้าๆนะครับบรรยากาศยามมื้อเช้านะฮะ เอาอันนี้คือสิบ่ได้ใส่บาตรหรอกเนาะ ใส่บาตรหรือว่าหยังนี่ กะ วัดอยู่นี่นะครับเป็น10วัดนะฮะ10กว่าวัดนะฮะจะมี ใส่ไปจนฮอดประมาณสัก 6:30 กับหมดนะฮะ เดี๋ยวไอขออนุญาตเก็บภาพ จากหน่อย อันนี้เป็นน้องๆจากนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ
สบายดี
กลับมือใด
คิดว่าน่าจะกลับมื้อนี้
กลับมือนี้เนาะ
เลย
มาเที่ยวจักเทือแล้วมาเที่ยวจักเทือแล้วอยู่นี่นะ
อันนี้ครั้งที่สอง
เทือที่สองนะประทับใจปะ
ประทับใจหลายเลย
ประทับใจหลายเนาะ อยากเชิญเพื่อนๆ ฝั่งไทยมาเที่ยวหลวงพระบางเอ้าขอจักคำแน่เซิน
อ่ มาเที่ยวหลายๆเด้อเมืองหลวงพระบางเป็นเมืองมรดกโลกแล้วก็คนลาวเป็นคนที่มีน้ำใจโดย
โอ้ขอบใจหลายนี่มาแล้วมาแล้ว
เจ้า
ก็จะมียักษ์คูนะฮะกับ จัวน้อยนะครับจะ มาบิณฑบาต ก็เป็นวัดที่อยู่บริเวณนี้แหละครับวัดที่อยู่ในหลวงพระบางนี้มีประมาณโอ้โห หลายวัดมากเลยครับ หลายสิบวัดนะฮะ ใส่บาตรเสร็จกลับมาพระกลับมาใส่บาตรเด็กน้อยต่อ ใส่บาตรเด็กน้อยต่อซูซิกินเบิร์ดอยู่บ่ <laughs> เอากินเบิร์ดมือเด้อ อันนี้จะมาคุกเสาครับน้องๆจะมาทุกเช้านะฮะ มาคุกเสาเป็นบ่นี่ เตรียมตู้เย็นแล้วเอาน่ะ มาน้อย <laughs> สบายดี นี่นะครับเป็นกิจกรรมนะครับยามมื้อเช้านะฮะใส่บาตรทางพุทธศาสนานะฮะ ก็อยู่นี้ ศาสนาพุทธนะครับเป็นศาสนาเอกของที่นี่นะฮะ
ว่าเราขายไปใส่ทุกโค้ง
โอ้ยอีกวัดหนึ่งบ่
เอออีกวัดหนึ่ง
อ๋อ จุดนี้อีกวัดหนึ่ง
เออเหมือนที่นี่เลยอีกวัดหนึ่งเดี๋ยวขึ้นมาแล้วก็น่าผ่อน
โอเค อันนี้เอิ้นว่าอย่างก็
ไข่เพน
ไข่แผ่น ต้องเอาไปทอดอีบ่
ทอดไปย่างตัดไปเลยหรือข้าวเนียบก็ได้
ทอดไปย่างเนาะ โอเคขอบใจหลายรวยๆมันหมานเด้อ
ซอยแฮกม่านดู
<laughs> เป็นบรรยากาศนะฮะเป็นบรรยากาศ ที่รอพระสงฆ์นะฮะผมก็รอกับน้องๆนะฮะน้องๆจากนครหลวงเวียงจันทน์นะฮะมื้อนี้จะสะดวกสบายอยู่เนาะที่เดินทางมาอยู่นี่สะดวกสบายวะ
ขี่รถไฟมา
รถไฟมาเนาะ ดีก็นั่งรถบัสในสมัยตะกี้ เฮาเนี่ยนั่งรถบัสมาโอ้โหตุเลงตุเลงตุเลงเนาะ <laughs> เพื่อจะฮอดหลวงพระบางได้นี่โอ้โหแต่สมัยนี้สะดวกสบายนะ นางอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เลยใช่ไหมนครหลวงเวียงจันทน์เนาะจบแล้วบ่เรียน มหาลัย
ตอนนี้กำลังเรียน
กำลังเรียนอยู่ม.
เรียนปริญญาเอก
ปริญญาเอกแล้วโอ้โหนี่สวัสดีครับด็อกเตอร์ <laughs> ด็อกเตอร์ อันนี้เรียนปริญญาเอกอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นะ
อยู่ญี่ปุ่น
อ๋ออยู่ญี่ปุ่นเหรอโอ้แสดงว่าภาษาญี่ปุ่นนี่สุดยอดเลย
บ่ได้ <laughs> เรียนแต่ภาษาอังกฤษ
บ่ได้ อีหยัง ว่าอ๋อ
ได้หน่อยหนึ่งเออ
เรียนปริญญาเอกอยู่ญี่ปุ่นแต่ว่าใช้ภาษาอังกฤษ แนะนำตัวนางแนะนำตัวดีกว่าแนะนำตัวให้คนไทยดูซื้อนางอย่างอันนี้ซื้อนางอย่าง
ต้องแนะนำว่า
ซื้อนางอย่าง
ชื่อลีน่า
นี่นะเรียนปริญญาเอกบ่นี่กะ
ปริญญาโท
ปริญญาโท
มีแผน
มีแต่ ด็อกเตอร์เด้อนี่ผมสัมภาษณ์ด็อกเตอร์อยู่สบายดี
ขอบใจเลยสวัสดี่
ที แต่ญี่ปุ่นหรือว่า
อยู่เกาหลี
อ๋อนี่เรียนเกาหลี อ๋อ คนนี้เรียนอยู่เกาหลีคนนี้เรียนอยู่เกาหลีคนนี้เรียนอยู่
เลย โดย
ญี่ปุ่นโอ้โห ปริญญาเอกปริญญาโทเอาพระมาแล้วพระมาแล้วอ่ะ เบิ่งอีกสักวัดหนึ่งนะฮะ จะเบิ่งด็อกเตอร์ใส่บาตรก่อนครับ <laughs> หมดแล้ว หมดแล้วครับหมดแล้ว พระหมดแล้ว เป็นบรรยากาศเนี่ยมื้อเช้าครับ นะฮะ อันนี้จัวหรือว่า ยาคู จัวนะ จัวน้อย เอา ทีมงานเฮา <laughs> เดินทางมาทำกัน พระหมดแล้วค่อยมา ถ้าเป็นช่วงเช้าๆนะครับที่หลวงพระบางนี่บอกไปก่อนเลยว่าอากาศดีมากเลยนะฮะแห่งเป็นอยู่บริเวณริมแม่น้ำโขงนี้บอกไปก่อนเลยว่าแห่งอากาศดีครับ อันนี้จัวน้อย
เห็นแต่ในทีวีวันนี้เห็นตัวจริงเนาะ
โอ้สบายดี
โอ้ยหล่อจังเนาะ
สบายดีขอบใจหลาย <laughs> สบายดี ใส่บาตรทุกเช้าเนาะ เป็นคนหลวงพระบางวะอ๋อ
ดูเฟซดูอะไรอ่ะเห็น
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณขอบใจครับขอบใจครับขอบใจ
อ่ะ
ขอบใจขอบใจเจอ FC ใส่บาตรด้วย <laughs> พระอยู่นี่เขา มาจากฮอดจังโมง
อีกวัดหนึ่งแล้วก็หมด
อีกวัดนึงก็หมดแล้วโอ้แสดงว่า มาทันอยู่ <laughs> เหลืออีกวัดนึงเขาจะมาทางนี้
อีกวัดหนึ่งมาทางนี้
อ๋อมาทางพีเนาะ โอเค คุณยายรวยเนาะ รวย
รวย
<laughs> รวย
ไปให้เขา ก็แล้วว่าตัวเรา
<laughs> ก็เป็น อีกมุมหนึ่งครับจุดนี้เป็นอีกมุมหนึ่ง ที่มารอใส่บาตร <laughs>
ยกเข้าอีกละ
อันนี้เราเจอกันเมื่อวานแม่นบ่
แม่
สิอยู่จักมือ
บ่มื้อนี้ก็กลับ
เอากลับบ่อ๋อกลับ
มื้อนี้กลับฮอดเวียง
ฮอดเวียงจันทน์อ๋อนั่งรถ
รถไฟ
รถไฟเนาะรถไฟดีกว่าอย่าไปนั่งรถเมื่อวานนั่งรถหยังก็
จ้างรถไฟ รถเมล์
รถเมล์
รถตู้แบบรถทัวร์นั่นน่ะ
เมื่อยอันนั้นนะ <laughs> เมื่อยต้องรถไฟ
เที่ยวไปเที่ยวมา
แม่น
ล่างสวยกันน้อยไปดูได้แล้ว
<laughs> โอ้พระมาทางคุณขออนุญาต หายังกินช่วงเช้าๆครับต้องจุดนี้เลยปาท่องโก๋กาแฟโอวัลตินนะฮะ ร้านประชานิยมผมมาหลวงพระบางบ่เคยแวะมากินเลยว่าคนมันหลายแต่มื้อนี้รู้สึกว่าคนจะน้อยนะฮะ กาแฟฮ้อน อ๋อ
สาม
ทางคุณมีเฝอ เอา
เขามีแต่ข้าวเปียกข้าวข้าวเปียกข้าวกับ
เอากาแฟ
เส้น
กับไข่ลวก
โอ้ผู้ไทદ્ദำนะ Adventure
สบายดีสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
กาแฟกับไข่ลวกโอ้เจ้าของร้าน <laughs> สบายดีเจ้าของร้านนี่ฮะประชานิยม
บ่าวนิพนธ์ก็มานะบ่าวนิพนธ์
เป็นร้านดังเลยฮะเป็นร้านดังเลยของหลวงพระบางท่านใดที่เดินทางมาหลวงพระบางแล้ว
เอาได้ 39อ่ะ
ไม่ลองมานั่งชิมนะครับนั่งกินนี่
ติดตามอยู่ติดตามอยู่ได้เนี่ย
โอ้ขอบใจหลายขอบใจหลายอันนี้เจ้าของร้านเลยนะครับเป็น FC ผมนำ อ๋อมี ข้าวเปียกนำนะฮะมีข้าวเปียกเส้นนะ
อ้าวน้องสาว
คนเริ่มหลายแล้วเนาะไอายเนาะทรงนี้
เจ้าเริ่มเปิดด้านเราเริ่มคนมีคนไล่
นัก แจ๋วเลยวันนี้เอานักท่องเที่ยวนะครับที่เบิ่งคลิปนี้ของผมไปนะฮะนี่เลยครับมากินร้านนี้เลยเจ้าของร้านเป็น FC ผมพร้อมมาเที่ยวหลวงพระบางนะฮะ เดี๋ยวเราจะนั่งกินแถวๆนี้แหละ
น้ำบ้านจัด
มีสองมองอ้าวเจอเนี่ยครูจากคำม้วนคือกัน <laughs> เนี่ยครูจากคำม้วนเอาสบายดีสบายดี กลับแล้วว่ามันนี่ฮะ ฉันยังแล้ววะเนี่ยครู โอ้กำลังฉันอยู่เนาะ
ฮ้านอันนั้นได้นี่นะ
ฮะ ฮัน
เอิญเฟิร์นฮ้านอย่าง
ภาษานิยมภาษานิยมนี่
ของหลวงพระบาง
โอ้
คันมาหลวงพระบางต้องมาฮ้าน
โอ้ขอบใจหลาย <laughs> เอาจังซี่ก็ได้ฮะ
พี่สั่งให้เอาอะไรเอาอะไรเนี่ย ไข่ลวก
อ๋อไข่ลวกไข่ลวกด้วยไข่ลวกมาจัดเต็มเลยครับ มาครับมาหลวงพระบางนะครับนี่แหละครับนี่คือหนึ่งชุดนะฮะที่จะต้อง มาลองความจริงบ้านเฮาก็มีนะครับแต่อยากให้ได้บรรยากาศ ของหลวงพระบางเลยก็ต้องเป็นร้านประชานิยมนะครับประชานิยมนี้ เปิดมาตั้งแต่บอกก่อนว่าตั้งแต่นักท่องเที่ยวรุ่นแรกๆที่เดินทางมาเที่ยวหลวงพระบางนะครับก็เข้าร้านนี้แหละนะฮะร้านนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญแลนด์มาร์คจุดรวมตัว จุด สภากาแฟฮะนี่เป็นกาแฟฮะ ผมสั่งไข่ลวกไปนำนะครับ เส้นทางการเดินทางของผมนะครับน่าจะเดินทางขึ้นเหนือไปอีกนะฮะผมจะขึ้นไปที่ เมืองหนองเขียวเมืองหนองเขียวนะครับแล้วก็ต่อรถเข้าไปเมืองงอย นี่ครับนี่เป็นไข่ลวกนะ ไข่ลวกนี้ใส่ ซอสมั้ง จุ๊บ ซอสแม็กกี้ขอบใจขอบใจโอ้มาเป็นชุดเลยนะเซตนี้ ฮะ
เอาเยอะ
เนี่ยครู สิกลับวันนี้ กลับนครหลวงเวียงจันทร์วันนี้แล้วสิได้เนาะอยู่น้อยมือโพด <laughs> มาครับแม่ออกเต็มเลยนะฮะ มาครับกาแฟ
เที่ยวเวียดนาม เจ้า
ปลาท่องโกลองท้องแล้วก่อนครับนี่คือข้าวเช้าผมน่าจะลองท้องก่อนที่จะเดินทางนะฮะ จักสิไปทางใดละรถกะว่าสิเก็บผม100,000ไป
เป็นร้าน อยู่ปากซา โลก็เบี้ยให้คน
นี้ ไข่ลวก
ได้ คนก็เปี้ยเข้าอ่ะ
ไข่ลวก
มีไว้จับด้วย
ไข่ลวกนี้เขาว่าให้กินคำเดียว <laughs> มันคล้ายๆซุปไก่นะคล้ายๆซุปไก่
ปากกันเลยมันได้เลยเอาออกไปเลย
โอ้ยมีแหงเด้ นะ บรรยากาศเช้าๆนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นวันธรรมดาครับถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี้ แถวนี้นี่แทบแตกเลยครับ
เว้ยได้เลย
คนหลายฮะ
เว้ย
จะมีกาแฟกันครับกาแฟ เหมือนที่ผมกินเนี่ยเป็นเขาเรียกว่ากาแฟโบราณ กาแฟโบราณ กินคู่กับปลาท่องโก ผมกินไข่ต้มกับอะไรเมื่อกี้นี้ อิ่มเลยไหม กินไข่ต้มเข้าไปเมื่อกี้ <laughs> อิ่มเลย ไปเลยไปเลย ครับผม
เรามาเนี่ยบ่เห็นใครเราเห็นแต่มุกแต่ก้อย
<laughs> เห็นแต่กันเห็นแต่เนี่ยคู่มาตั้งแต่ทางเชียงแม่น มาจากทางนู้น
เป็นคนสกลบ่
เป็นคนสกลครับอันนี้พอมาจากไหนครับ
พ่อ
อุ้ยคนอุดรธานีไกลกันผมเลยคำชะโนดไปกับบ้านผมแล้ว
ค่ะโอ้ยยินดีเด้อที่ได้มาเจอที่นี่นับว่า
สกลนคร บ้านดุงคำชะโนดแล้วก็บ้านผมเอง
ค่ะค่ะดื่มกาแฟเช้ากัน
โอ้ มากี่วันแล้วครับเนี่ย
สองมื้อแล้ว
สองมื้อแล้วกลับวันไหนนั่งรถไฟใช่ไหมเนี่ย
วันนี้ล่ะจ้า
อ๋อจองรถไฟแล้วใช่ไหมครับ
จองเรียบร้อยแล้ว
ขอให้เดินทางปลอดภัยครับเที่ยวครบแล้วเนาะ
เที่ยวครบแล้ว
วัด เชียงทองไปยังไปแล้วเนาะเนี่ยแหละสำคัญเลยนะครับ
ไปแล้วจ้า ค่ะค่ะค่ะโอ้ยดีใจได้เจอ
ขอให้มีความสุข
จ้าดีใจได้เจอยูทูบเบอร์ดังเด้อ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไทยดำเนาะ
นี่มากินร้านดังด้วยนี่
ใช่
ร้านดังด้วย
เดี๋ยวจะติดตามนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ประชานิยม อิ่มไปที่เรียบร้อยนะครับ อิ่มไปที่เรียบร้อยกะ มาหลวงพระบางนะครับเนี่ยร้านประชานิยมนะฮะ เป็นร้านกาแฟยังเมื่อเช้าเป็นสภากาแฟที่นี่เขาจะเปิดเฉพาะช่วงเช้าเท่านั้นนะครับคำมาแรงมากกับบ่มีเด้อนะครับ เช้าๆก็มีข้าวจี่ อันนี้เป็นข้าวจี่หลวงพระบางนะฮะข้าวจี่ปาเต๊ะหลวงพระบาง เป็นอาหารจานด่วนนะฮะเป็นอาหารเช้านะฮะอาหารเช้าคนที่นี่เขากิน ข้าวจี่ประมาณนี้นะฮะ นี่คือ พระธาตุนะฮะ พระธาตุ อย่างสักอย่างนะ พระธาตุ ก็เป็นกิจกรรมช่วงเช้าๆนะครับ ที่วัดนะฮะวัดอยู่นี้บอกไว้ก่อนเลยว่าเก่าแก่มากนะครับ วัดใหม่นะฮะอ๋อตรงนี้คือวัดใหม่นะฮะวัดใหม่สุวรรณภูมินารามนะฮะเป็นวัดใหม่ เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะครับที่อยู่ใจกลางเมืองของนครหลวงพระบาง วัดสวยงามมากเลยนะฮะเดี๋ยวไหนเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งภายในวัดอีกเทื่อหนึ่งเพื่อท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวนะครับวัดใหม่นี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่บ่ควรพลาดเลยนะฮะ มาใส่บาตรเสานะครับแล้วก็มา ด้านในนะฮะมา ทำบุญต่อ ไปครับจะพาเข้าไปด้านในนะฮะวัดใหม่ ภายในวัดใหม่ <coughs> กำแพงนะครับบอกไว้ก่อนว่างดงามมากสีทองนะฮะแล้วก็มีลวดลายแกะสลัก มีเรื่องราวเล่านะฮะ เป็นช่างฝีมือจากหลวงพระบาง นี่ฮะ เป็นเรื่องรามเกียรติ์นะ รามเกียรติ์ นิทานชาดก ด้านในนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกัน งดงามครับงดงามมาก สวยครับวัดนี้
เอาเชิญญาติพี่น้องที่มาก่อนเข้ามาเข้าไปเด้อ
กว่า600หลังนะครับเป็นบ้านทรงโบราณโบราณเก่าๆนะฮะจนทาง ยูเนสโกนะครับได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ของมรดกโลกนะฮะ เป็นพื้นที่สำคัญเลยนะครับขึ้นใหม่หมดเลยนะ ออกจากวัดใหม่นะครับข้างๆวัดใหม่นี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงพระบางไปเบิ่งก่อนนะครับว่าเปิดปอนะฮะ ว่าผมมาเช้าอยู่เลยนะครับ6 โมงเช้าเลยนะฮะ วัดพระธาตุผู้สีนะครับถ้าจะไปเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นกัน ขึ้นไปได้นะฮะ ขึ้นก็สวยลงก็สวยนะครับพระอาทิตย์ขึ้นก็งามพระอาทิตย์ตกก็งาม วิวบรรยากาศนะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นนี่ผ่านภูเขา สลับซับซ้อนสวยงามนะครับยังปิดนะครับนี่คือพิพิธภัณฑ์หลวงพระบางปิดครับผม เปิดเวลาโอ้8 โมง เปิด8 โมงนะครับ ด้านในเข้าไปนะฮะ จะมีพิพิธภัณฑ์ทั้งพุ้นทั้งพีเป็น ที่ประดิษฐานพระบางนั่นเองนะฮะ คือสิบได้เข้านะครับเพราะผมต้องเดินทางต่อนะครับน่าจะขึ้นเหนือไปอีกนะฮะ งดงามครับ มีช่อฟ้านะครับอยู่17ช่อฟ้า2 4 6 7 7 4 14 17ช่อฟ้านะครับซึ่งแสดงว่าเป็นวัดที่องค์พระมหากษัตริย์นะครับหรือว่าเจ้ามหาชีวิตได้สร้างเอาไว้นะครับเป็นผู้สร้างขึ้นเป็นวัดของเจ้ามหาชีวิตนะฮะ เพิ่นสร้างไว้ ได้มาสร้างเอาไว้นะครับก็จะมีช่อชัดตั้งเทิงนะครับช่อฟ้า17ช่อ นี่ฮะ จะเห็นบ้านเรือนเก่าๆอย่างซี่แล้วนะครับ สมัยตั้งแต่ครับฝรั่งเศสนั่นเลยนะฮะเข้ามามีอำนาจ ในอาณาจักรแห่งนี้ ก็เลยนำทั้งบ้านเรือนนะครับ บ้านเรือน อาหารการอยู่การกิน เข้ามานำนะฮะ ซีนดาด ซีนดาดร้านซีนดาดบ่ โอ้ จั่วน้อยก็ยังมายังมีพระยังมีวัดอยู่ ยังมีวัดใส่บาตรอยู่ อันใดที่ ตื่นบ่ทันทางฟังทางพุ้นที่ผมมาเมื่อกี้มาทางพีครับมาทางพีขี่รถมาหา พระเลยก็ได้นะฮะจะเห็น จั่วน้อยกับยาคู่นะฮะ <coughs> เดินใส่บาตร เดินบิณฑบาตนะเดินบิณฑบาต พระบิณฑบาต เอาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะครับเพื่อมาเที่ยวหลวงพระบางนะฮะ อยากจะมา ทำบุญนะครับก็สามารถมาเอ็ดได้นะฮะอันนี้เป็นเฮือนพักผู้สี เมืองมรดกโลก เป็นเมืองที่เงียบสงบนะครับอีกเมืองหนึ่ง ในสปป.ลาว ที่น่ามาเที่ยวมากๆเลยนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะฮะถ้าเป็นบรรยากาศริมแม่น้ำโขงนี่บอกก่อนเลยว่าโอ้สุดๆเลยครับ ชีวิตที่นี่คือ slow life ชาวบ้านแถวนี้ใช้ชีวิตกันแบบ slow slow นะฮะ <coughs> บ้านจูมกอง บ้านจูนกอง บักนะครับทางใต้เป็นบัก ข้ามไปเชียงแมน ข้ามไปบ้านเชียงแมนนะฮะซึ่งมื้อวานนี้ผมข้ามไปแล้วนะครับแล้วก็ เมืองตัวนั้นถือว่าเป็นเมืองจอมเพชรนะฮะ มีทางลงตรงนี้มาจาก ด้านเชียงของมาจากด้านห้วยโกนนะครับจะขึ้นเส้นนี้แหละ หนังโปะข้ามมา ไปต่อฮะอันนี้เป็นด้านหลังของพิพิธภัณฑ์หลวงพระบาง